สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ มาค่ะได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะวันละนิดวันละหน่อยเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ ไปค่ะมาสนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ ท่าละ15 ครั้งค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ตามจังหวะของตัวเองนะคะค่ะ มาทำด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำนะคะ แม่ลูกอ่อนจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยจ้ะ หลังจากหยุดไปหลายวันเลยนะคะเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ออกค่ะ มาค่ะ มาขยับไปด้วยกันนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะ น้องลิลลี่ก็ เข้าไปทำไมลูก เข้าไปทำไมคะลูก ค่อยทำไปค่ะตามจังหวะของตัวเองค่ะ น้องลิลลี่ไม่เล่นลูก เอาขวดน้ำมาเป็นดัมเบลนะคะ ขวดน้ำขวดเดียวก็เบิร์นได้ค่ะ พี่ลียาก็ นั่งกินนมอยู่ข้างๆแม่กาวค่ะ พี่ลิลลี่ก็วิ่งไปวิ่งมาค่ะ เบาๆค่ะ เอาวางไว้ก่อน จ้ะ เพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะเนาะ แม่กาวก็จะทำวนไปค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะตามจังหวะของตัวเองค่ะ